สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเซลเอบูคาเซ็นเตอร์ครับวันนี้นะครับผมผมกลับมาอีกครั้งกับเจ้าตัว NISSAN MARCH คันนี้นะครับผมสีแดงบอกได้เลยว่าสีฉูดฉาดถูกใจอย่างแน่นอนครับผมก่อนที่เราจะไปดูโปรโมชั่นดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมตัวรถก่อนนะครับว่าตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงครับผมตามเข้ามาเลยครับผมอ่ะเริ่มจากที่แรกเลยนะครับผมจากด้านหน้าของรถก็มองไกลๆก็รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นนิสสันนะครับผมเพราะว่ารูปแบบของนิสสันจะทำออกมาในรูปแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบ NISSAN MARCH นะครับผมเขาจะทำหน้ากระจังออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมตรงกลางเลยก็จะเป็นโลโก้นิสสันแบบสวยมากๆเลยนะครับผมอ่ะส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับผมไฟหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบฮาโลเจนนะครับผมแบบไฟใหญ่ส่องสว่างแน่นอนครับผมอ่ะอ่ะนะครับผมส่วนต่อมาใกล้ๆกันเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของล้อนะครับผมล้อตัวนี้ให้มาล้อขอบ สิบสี่ นะครับเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับผมขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยวจะติดอยู่ข้างๆตัวรถนะครับกระจกมองข้างนะครับผมมาที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมห้ามเอามือตบเข้าไปนะถ้ามือตบเข้าไปคือพังนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปนะครับเราก็จะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับผม อ่ะแล้วเข้ามาดูข้างในกันเลยนะครับผม อ่ะนั่งสบายมากๆเลยนะครับผม กุญแจนะครับกุญแจจะให้มาเป็นแบบนี้นะครับเป็นรีโมทกดด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่า NISSAN MARCH คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมอ่ะมีทั้งหมด ห้า เกียร์นะครับผมในส่วนของไมล์นะครับไมล์การวิ่งที่ระยะใช้งานมาแล้วนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะครับผมระบบกระจกนะครับก็เป็นไฟฟ้านะครับผมอ่ะ อ่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม ส่วนปรับกระจกมองข้างนะครับผมอ่ะก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม ปรับตรงนี้ได้เลยอ่านี่นะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เลย อ่าเป็นระบบไฟฟ้านะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะครับวิทยุที่ปรับแอร์นะครับผมปรับแอร์ปรับพัดลมแอร์ปรับแอร์ก็อยู่ตรงนี้เครื่องเสียงอ่าก็จะใส่แผ่นซีดีได้นะครับผมฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับผมตรงหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะข้างในกว้างสบายนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะพามาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมว่าจะกว้างและนั่งสบายขนาดไหนนะครับผมอ่ะตามผมมาเลยครับนี่นะครับก็จะเป็นห้องผู้โดยสารนะครับผมดูได้เลยนะครับว่าเหลือๆนะครับผมผมไม่ได้มีการปรับหรือว่าอะไรเลยอ่ะเหลือๆเลยนะครับผมอ่ะก็กว้างนั่งสบายนะครับผมภายในตกแต่งออกมาได้สวยงามมากในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมว่าจะกว้างแล้วก็เก็บของได้เยอะขนาดไหนนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผมอ่ะก็จะกว้างประมาณนี้เลยอ่ะตรงนี้ก็ สามารถแกะออกได้นะครับผมถ้าเรามีความรู้สึกแบบว่ามัน เกะกะเนาะ เราก็สามารถ เอาออกได้นะครับผมสมมุติว่าเรากำลังย้ายบ้านเนาะไปไปด้วยกันสองคนเราอยากทำให้พื้นที่ด้านหลังมันกว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถดึงตรงนี้ได้เลยอ่ะ แล้วก็พับลงไปอย่างนี้นะครับผม ก็จะกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะมียางอะไหล่มาพร้อมนะครับผมมีแม่แรงมียางอะไหล่นะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ในสำหรับการเปลี่ยนล้อนะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับผมผมจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมอ่ะนะครับผมในส่วนห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับว่า รถที่ร้านเราคือแบบรับประกันเลยนะครับว่าไม่มีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะ เราจะดูได้จากจากตรงไหนนะครับผมอ่ะเราดูได้ตรงตรงขอบนี้นะครับเป็นหัวน็อตอ่ะ ไล่ลงมาตามนี้เลยนะครับเราจะดูตรงนี้นะครับผมอ่ะ รถที่ร้านเรานะครับผมไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะ เพจรถอยู่ตรงนี้ครับนี่คือเพจรถนะครับผมในส่วนตรงนี้เป็นมอกรถนะครับตรงนี้ซื้อไม่ได้แน่นอนครับผมอ่ะซื้อมาติดเองไม่ได้นะเดี๋ยวโดนจับนะครับผมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับผมสำหรับเจ้า NISSAN MARCH สีแดงคันนี้นะครับผมราคามาแบบน่ารักมากเลยนะครับผมเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนสบายๆนะครับผมเพียง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับผมแปดสิบสี่งวดนะครับผมอ่ะเครดิตดีมีฟรีดาวน์แน่นอนครับออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บูคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมอ่ะเต็นท์ของเราอยู่ที่ไหนนะครับผมเต็นท์ของเรานะครับอยู่ที่ตำบลขามใหญ่นะครับผมตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหรือว่าสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือตรงข้ามศูนย์นิสสันดอนกลางนั่นเองนะครับผมถ้าใครสนใจเจ้า NISSAN MARCH คันนี้หรือว่ารถรุ่นอื่นๆก็สามารถทักเข้ามาถามในเพจได้ของเรามีแอดมินน่ารักน่ารักคอยตอบอยู่นะครับผมอ่ะหรือว่าอยากติดต่อเซลเอโดยตรงก็เบอร์แล้วก็ไลน์ผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ